สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมทางช่องพ่อแหล่พาเพลินวิถีบ้านนา หรือว่าสีสว่างไก่บ้านฟาร์มครับ พ้อกันคลิปนี้ เป็น บ่ายๆครับพี่น้องประมาณบ่ายสามโมงสิเข้าบ่ายสี่โมงแลง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง พ้อกันอยู่ อ่าคอกไก่อยู่เล้าไก่ คือเก่าครับ ช่วงนี้ ก็ ไก่ใหญ่เบิดพี่น้องเหลือแต่ไก่น้อย ก็ยังเลี้ยงกันไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าคอก หรือว่ากรงอนุบาลลูกไก่น้อยแบบ แบบต้นทุนต่ำนะพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆเฮา แต่ว่าเฮ็ดแบบป้องกันยุงได้ บ่ให้ยุง เข้าไปได้เนาะพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไปเบิ่งครับ ก่อนสิไปเบิ่ง อ่ากรงอนุบาลลูกไก่บ้าน แบบบ้านๆแบบต้นทุนต่ำกะ มาอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งไก่ นำกัน ก็เหลือแต่รุ่นนี้แหละครับพี่น้องนี่ รุ่นนี้อยู่ประมาณอ่า เจ็ดแปดขีดครับ บ่ทันมีรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็ขายไปเรื่อยๆครับขายไปเรื่อยๆ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆคือกัน ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ คือตอนนี้ ยังบ่ได้ให้อาหารครับยังรอ ท่ากินครับพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับไก่น้อยที่ แยกออกจากแม่ ให้แม่ ตอนนี้คือให้แม่ฟักเองให้แม่เลี้ยงเองอยู่ หนึ่งสัปดาห์ครับพี่น้องหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ ที่เหลือก็หลังจากหันผมก็ได้แยกออกมาเลี้ยงเอง ตอนนี้ก็เป็นกรงตอนนี้กรงบ่ทันมีไก่ครับเพิ่งเอาออกไปเพราะว่าหลังจากที่ บ่ออกมาเป็นโตแล้วก็ให้แม่มาเลี้ยงอยู่ในกรงนี้ บัดนี้ก็แยกแม่ออกไปแล้วครับ แยกแม่ออกไปแล้วก็มีอยู่สองรุ่นครับตอนนี้ โอ้ตัวนี้สิมืดๆแน่อยู่พี่น้อง เหลืออยู่สองรุ่นครับ ก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ บ่หลายครับพี่น้องประมาณสามสิบรุ่นนี้ ก็เลี้ยงไว้อ้าวตีกันอีกละ น้อยๆก็ตีกัน รุ่นนี้ก็ รุ่นนี้อยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้อง ไก่ สองอาทิตย์ ประมาณครับประมาณสองอาทิตย์รุ่นนี้ สามสิบ สามสิบตัวนี่ล่ะพี่น้อง เอ้าใส่ล่ะ น้อยๆก็ตีกันบัดนี้ เอา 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 นี่ครับพี่น้องเพิ่งเฮ็ดแล้วครับ ใส่ผ้าแยงผ้าเขียวเฮา ผ้าแยงเขียวเพิ่นเอิ้น เอามาเฮ็ด ตัด เฮ็ดกรง อ่า ก็ต้นทุนต่ำพี่น้องตัวนี้ เพราะไม้ก็เฮ็ดจากไม้ ไม้ไผ่ ไม้ ไม้ไผ่นำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไม้ยูคาแหน่ เฮ็ดเป็นโครงสร้างขึ้น แล้วก็ซื้อผ้าแยงนี่มาอยู่ร้อยเดียวครับนี่ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าเหลืออยู่ เพราะว่าผมก็เฮ็ดให้มันลงพื้นนำครับพี่น้อง ให้ลงพื้นเลย พอดี ความสูงก็อยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะพี่น้อง ทั้งจากพื้นดินขึ้นมาสุดเทิงเลย จากพื้นดินมั้งครับ ประมาณเก้าสิบห้านะครับพี่น้อง แล้วก็ระหว่างพื้นกรงกับ จากพื้นกรงลงไปหาพื้นดินก็บ่ได้ยกสูงครับ อยู่ประมาณสามสิบเซนครับพี่น้อง ที่เหลือก็ขึ้นมาสามสิบกับประมาณหกสิบห้าครับ ก็พอดีผาแยงร้อย ร้อยหนึ่งก็เหลือครับ นี่เพิ่งแยกออกจากแม่ครับนี่ เพิ่งแยกออกจากแม่ อยู่ในนี่ก็สามสิบกว่าตัวครับ เพิ่งแยกออกจากแม่ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆผมเพิ่งแยกออกมาก็สิเอามาอนุบาลอยู่ในนี่ต่ออีกครับนี่ ไก่รุ่นนี้ยังบ่ทันถึง บ่ทันได้ฮอดเจ็ด เจ็ดมื้อครับ บ่ทันได้ถึงหนึ่งสัปดาห์ คันถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วผมก็สิให้วัคซีน หรือว่าประมาณสี่ห้ามื้อผมก็ให้วัคซีน แต่รุ่นนี้ผมบ่ทันได้ให้วัคซีนครับ รุ่นนี้บ่ได้ให้อยู่ ก็ยังหาเวลาอยู่ครับ เพราะยามมื้อเช้าก็ไปแล่นรถ กลับมาจากแล่นรถมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกรงนี่ล่ะครับพี่น้อง มาเฮ็ดกรงอนุบาล แต่กี้ผม อ่า อนุบาลไว้ตู้ ตู้ ตู้ตัวนี้ แต่ว่าบัดนี้มัน มันแคบครับ มันตู้น้อย แต่กี้ผมอบไฟอยู่ในนี้ แต่ว่าตู้ตัวนี้ก็ใช้คือเก่าครับ หลังจากที่เบาะออกใหม่ๆ อ่า ลางเทื่อก็เบาะ เบาะออกมาได้มื้อหนึ่งแล้วผมก็แยกเลยก็มีเป็นบางรุ่น แยกออกมาก็เอามาอบไฟอยู่ในตู้ตัวนี้ เอามาอบไฟอยู่ในนี้ คันบ่ได้ให้แม่เลี้ยงก็แม่นว่าเอามาอบอยู่ในนี้ครับ ในตู้ตัวนี้ เอามาอบอยู่ในตู้ตัวนี้ก็สิเอาหลอดไฟใส่ ก็สิมี อ่า ผ้าปิดเทิงๆ ในตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้อบคือกัน คันบ่เอามาอบในนี้ก็ให้แม่เลี้ยงอยู่หนึ่งสัปดาห์ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า กรงอนุบาล อ่า ลูกไก่บ้านแบบบ้านบ้าน อ้าว พัดปีนขึ้นมาจั่งใดน้อบัด หมุนขึ้นมาจั่งใดนี่ก็มาคา <laughs> โอ้ ตัวนี้ต้องแก้ใหม่ คันซั้นขึ้นมาคา คาแล้วออกบ่ได้ อ่ะ ออกได้อยู่ตั่วนี่ ต้องเอาแนวมาตีใส่พี่น้อง ยึดไว้ในนี้ ผม ตอนนี้ก็แยก เพิ่งแยกออกจากแม่ครับนี่ จั่งว่าฮ้องกันสนั่นอยู่นี่ล่ะ ฮ้องหาแม่อยู่ครับนี่ ต้องเอาแม่หนีออกไปทางอื่น นี่แหละครับแม่ก็ได้ ถ้าก็แยกออก ได้ขังแม่ไว้ก่อน เอ้า ยังมาตีกันอยู่นี่อีกอยู่ บ่ทันมีไผยอมไผบาดนี้ เอ้า เอามัน เอาให้มันแบบ ไปทางไผทางมันโลดนี่ โอ้ มีแววแต่น้อยแท้วะ ว่าแม่นเลี้ยงลูกไก่บ้านมึงได้ลูกไก่ตีนำบ่นี่ มื้อนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคอกอนุบาลแบบบ้านบ้านครับ แบบต้นทุน ต้นทุนบ่ถึงสองร้อยบาทพี่น้อง ต้นทุน ต้นทุนร้อยกว่าบาท เฮ็ดง่ายง่ายครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ ยุงก็เข้าบ่ได้ สำหรับ อ่า ไก่น้อยเกิดใหม่เพิ่งแยกอนุบาลครับ ตอนนี้อนุบาลไว้อยู่สองรุ่นครับ กับรุ่น รุ่น รุ่นนั้นก็สองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่านั่นก็ให้วัคซีนแล้วครับนะ หยอดวัคซีนแล้ว ให้วัคซีนเรียบร้อยแล้วตอนนั้น ยังรุ่นนี้ ไก่ใหญ่ก็ขายออกไปเบิดแล้วครับ บ่ค่อยมี แต่ว่าไก่รุ่นน้อยนี่ยังมีแหน่อยู่ รุ่นนี้ก็เอาปล่อยลงดินแล้วครับนี่ สำหรับผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงไก่บ้านผมว่ามันก็น่าเลี้ยงอยู่ครับ เลี้ยงไว้กินเหลือกินก็ขายคือเก่าล่ะครับ เราเฮ็ดแบบต้นทุน ต้นทุนเราบ่หลายเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยสร้างไปเรื่อยเรื่อย ค่อยเป็นค่อยไป เลี้ยงไก่หน้านี้ก็ บ่ถือว่าเลี้ยงยากครับ เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าฝน คันหน้าฝนน่ะเลี้ยงยาก หน้านี้ไก่ก็ บ่ค่อยได้ถูกฝนก็ บ่ค่อยมีโรคบ่ค่อยมีปัญหา บ่ค่อยตาย บ่คือหน้าฝนครับ หน้าฝนนี่มัน ถูกฝนถูกอันนั้นแหน่มันก็เป็นหวัด มันก็เลี้ยงยาก ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งมาอัปเดตคอกไก่ให้พี่น้องเบิ่ง อ่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันครับ วิธีเฮ็ดคอก วิธีเฮ็ดกรงอนุบาลไก่บ้านแบบ เฮ็ดง่ายง่ายครับ แบบบ้านบ้านเอาไม้ไผ่ไม้สังไพรเรา หรือว่ามีผู้ใดมีไม้ยูคาก็เฮ็ดได้ครับ ซื้อผ้าแยงผ้าเขียวมา ม้วนหนึ่งม้วนละร้อยก็เฮ็ดได้แล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อ่า เบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้เด้อครับพี่น้อง อ่า สำหรับ ช่องพ่อแหล่พาเพลินวิถีบ้านนาหรือว่าศรีสว่างไก่บ้านฟาร์ม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ